แล้วพี่พี่คนนั้นไปไหนละ พี่วิสกี้ตายแล้วเหรอ ตายแล้ว เฮ้ยตึงจัด
First blood.
เฮ้ยโอ้โหแล้วกูโดดไปอย่างงี้แล้วกูโดดไปอย่างงี้ ไม่น่ากระโดดเลยว่ะเย้ยยัดแม่ เจอผมลืมว่าผมเล่นกับวัยรุ่นเดิมพัน
นึงรอแป๊บนึงโอ้ยล็อกหม้อ เออโอ้ยดอกนี้มันอีก ไหนเนี่ยน่าจะพันยากี่รอบเดี๋ยวเพื่อน เอ้ยคมจัด คมจัดจัดคมจัดจัด เฉิดพี่คืออะไรอะตุยแล้วตุยเลย ผมนอนเที่ยงคืน พี่จะ stream ถึงกี่โมงโมอุ้ยนอนดึกจังเลยอะแต่อู้ ปักทันเพได้ไงเนี่ยโอ้ โอ้ยกดไลค์ให้เขาแล้วนะ
ฟัง ฮะ แตก